บ่ได้ว่าเวอร์ครับมามาเฮามานี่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 มาเบิงมาเบิงมาเบิง ความแตกต่าง ของคนเฮาแต่ละคนที่อยู่ในนี้คือน้องพี่โอทุกคน น้องพี่โอทุกคนเลย
เราดูก็เสียปิงป่ะวะ
แมนแมน
ใช่รุ่นในการเสียปิง
เสียปิงเกิดก่อน2 ปีพันแถวบ้านด้วย
แมน
เจ้ามาเดินบัก
ไปเสียปิงมาด้วย
เบิงเบิงแต่ละคนมาต้องเบิงไก่ก็ได้เบิงมากรอบก็แล้วนี่ก็ได้เอากรอบมาเย็น
มึงเท่าไหร่ก็ครับ25
25ครับ
ห่างกัน10 ปี
35ครับ
ต้องพอกับลูกแล้ว บางทีเป็นพ่อนี่เป็นลูก
พอดีพ่อ
อุ้ยได้นะเล่นเลยเล่นเป็นพ่อได้เลยนะพี่จริง
ผมเพิ่ง25ครับ
เดี๋ยวมาเจ้าได้แม่ครับพี่ไอ้เจ้าพี่ฟองสิ
ๆบุรีน้อง
บุรีตบปากได้ไหม
อันนี้จานโอครับอันนี้จานโอจานโอจานโอปีนี้เท่าไหร่29
9
29
ใช่ครับจานโอ
อ่ะเบิ่งคนเลข3น้ำกัน
นี่
ดูคนเลข3ด้วยกันครับ
ไอ้ขึ้นหน้าเท่าเลย
อ๋อผมแพ้ UV ครับ
โอ้แพ้แดด
แพ้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อแพ้ยูวีเหรอ
ใช่แล้วก็แก้ไม่หายด้วย ตอนนี้แพ้คนเมื่อคืน ไม่มีอะไร